เห็นอินทผลัมแล้วตื่นเต้นค่ะทุกคน
Let's go.
Let's go. โอ้ยิ่งใหญ่มาก หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าคุณยายจะพาไปที่ไหนต่อ สองแสบอิ่มแล้วค่ะ พลังมาแล้วนะคะพี่มาก็เต้น TikTok อัญญาคะอัญญาจะใส่ชุดไทยแล้วปีนทุกที่ไม่ได้นะคะ ดูสิ ดูสิซนจริงๆ โอ้ยยุงกัดยุงกัดยุงอยู่ตรงนั้นน่ะ ยุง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 กัดยุงกัด บ้านยุงอยู่ตรงนั้นแหละ มานี่มานี่มานี่ลงมาค่ะ ยุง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 กัด <laughs> หลอกเด็กค่ะ
Maman, de maman, de
ตอนนี้
tenir ça, s'il te plaît.
อ่ะเต้นเต้นอ่ะเต้น TikTok อ่ะ TikTok ประกบสอนนะคะ ประกบสอน แรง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 ใส่ชุดไทยเต้น TikTok
แล้วเดินทางต่อค่ะ โอ้โห
เต้น TikTok ค่ะคุณแม่
นี่นี่ลูกนี่เออยายยายจะสอนน้องลูกแต่งชุดไทยคนไทยก็ก็จะรำนะลูกนะเออ
อ่ะ ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ
เออใช่ลูก
ถูกต้องคะ
เอออ่ย่างนี้ลูกเออเท้าเอออย่างนี้นะลูกนะ
ย่อด้วยย่อด้วยย่อด้วยนิดหน่อย
เขาเรียกว่ารำวงนะคะ อย่างนี้ลูกเอ๊ใช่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 
ถูกต้องค่ะ อย่างเงี้ยเวลาเอ็มม่าหมุนข้อมือเอ็มม่าก็ต้องปล่อยอย่างเงี้ย เอ็มม่าจีบก่อนถูกต้องค่ะ จีบเวลาเอ็มม่าหมุนเอ็มม่าก็ต้องปล่อย
ที่หน้าอก
ใช่ไหมคะ
อันนี้คือน่าจะรำไปทางเหนือ
<laughs> ไทยเก๊กกังฟูอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่คะ
<laughs> แถวแม่ฮ่องสอนอะไรประมาณนั้น
อ๋อ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
TikTok
ติ๊กตอกโอเค
ใส่ชุดไทยก็ TikTok TikTok ใช่ไหมคะ
โอเค โอเคเลยลูกได้ได้ได้
<laughs>
เด็กสมัยใหม่ โอเค มีแนวของตัวเอง
โอ้โห โอ้โห
มีแนวของตัวเอง
อ่ะ ทุกที่ทุกที่ ไปยังคะ ไปยังคะลูก
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือตรงข้ามเกาะเกร็ด
ค่ะค่ะ
อ่ามันเป็นทางเอ่อตรงนั้นเนี่ยค่ะ มันเป็นคลองคลองที่เขาขุดสมัยเอ่อรัชกาลที่ห้า
อ๋อ
นะคะ เพื่อให้การเดินทางมาอยุธยา
ที่คุณแม่บอกว่าคลองโอ่งอ่างเหรอคะ
คงไม่ใช่ค่ะคลองโอ่งอ่างจะอยู่เอ่อแถวหลังกระทรวงกลาโหม
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่
ไม่ได้ค่ะ ลูกไม่เก็บนะคะ ร่วง ร่วง น่าจะเก็บได้ค่ะ ร่วง แต่ไม่เก็บบนต้นนะคะ
ใช่มาบอก
ค่ะ
มันมันลูกอุ้ย
มันร่วงแล้วคือมันร่วงแล้วหลุดเลยค่ะ อัญญาคะเดี๋ยวเราไปนู่นค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ
เชื่อ
เอ่อพี่เอกพาแวะสวนอินทผลัมแล้วคือเพิ่งจะเคยเห็นต้นอินทผลัมนะคะ ลูกเขาแบบ คืออันนี้ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะแต่ว่าแดงสวยมาก เนี่ยค่ะ โห
นี่เป็นพันธุ์สีแดง
อันนี้เป็นพันธุ์แดงใช่ไหมคะมันก็จะมีพันธุ์สีส้มพันธุ์พันธุ์สีอะไรอีกคะพี่เอก
เออพันธุ์สีแดง พันธุ์สีเหลือง
สีเหลืองสีส้มแล้วก็พันธุ์แดง
อ่าอันนี้ โคโนซี่
โคโนซี่พันธุ์โคโนซี่อินทผลัม
พันธุ์สีแดง หวานเจี๊ยบเลยนะ
เอ่ออันนี้เป็นลูกเขียวที่เขายังดิบอยู่นะ
ใช่
ตอนแรกมองไกลๆอ่ะคิดว่าเขาเอามาแขวนไว้เพราะเห็นมีเชือกไงคะเห็นอินทผลัมแล้วตื่นเต้นค่ะทุกคนเพราะว่าที่สวิตเนี่ย มันหากินยากไงคะเคยลองชิมแล้วมันอร่อยมาก
มาม่ามาม่า
ขอบคุณค่ะ
มาม่าชิมสีส้มแล้วไม่โอเค
เหรอคะ
เอ่อ
คิดว่ามันยังไม่ไม่สุกพอนะเขาเลยยังไม่ตัด
เอ่อ
สีแดงเนี่ยเหรอคะ
เออพี่ว่าถ้าเกิดตัดไปเดี๋ยวเขามันจะฝาดเกินไป
มันจะกรอบ
กรอบมาก
กว่า
แล้วแล้วไอ้ที่เขาให้มาเนี่ยอร่อยกว่าสีส้มไหม
อร่อยกว่าสีเหลืองสิ อร่อยกว่า
ก็คืออัน
ไอ้ไอ้ที่เขาให้มาสีเหลือง
ความฝาดน้อยกว่า
ไอ้ที่เราไปชิมทีหลัง
ดูใส่ ไปแล้วค่ะ ดุกดิกดุกดิก สวัสดีคุณตายังคะ คุณตาอยู่นี่ลูกอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
เออ
เบียร์ไหม
เบียร์เบียร์สดเบียร์สด
เบียร์ไหม อ๋อคุณพ่อต้องทำงาน
วันนี้วันพระค่ะ วันนี้วันพระ
อ๋อโอเคโอเคเขารู้หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ อ๋อลืมไปค่ะพี่ไวคะตรงนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
เออเขาเรียกว่าปากเกร็ด
อ๋อตรงนี้คือปากเกร็ดแล้ว
ปากเกร็ดฝั่งนู้นคือเกาะเกร็ดเห็นไหม
อ๋อตรงนั้นคือเกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดที่คนที่คนเขาไปเที่ยวกัน
เที่ยวกันอ่า แล้วท่าน้ำนนท์อยู่ตรงไหนอะคะ
ท่าน้ำนนท์ต้องไปอีก
ฝั่งนู้นเหรอคะ
ใช่ไปอีกไปอีก
โอ้ ชอบใหญ่เลย คืออะไรคะ
นี่นี่นี่มาอีกแล้วอีกแล้วลูก
เอามาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน เปิดแมสด้วยครับจะได้เห็นหน้าหล่อๆนี่
ไม่เหรอ
ต้นต้นสนติดตามช่องแม่แอร์แล้วใช่ไหม
ไม่รู้
อายไงอาย
สนุกไหมเมื่อคืนดูอ่ะสนุกใช่ไหมสดูค่ะ
ดูเหรอคะ
สนแทบไม่ได้เป็น
พี่เปิดให้ดู
แทบว่าสนสนก็ได้ออกคลิปอยู่
อันแน่
สนได้ออกคลิปอยู่
ดีใจไหมอะลูกชอบไหมอะครับ
ชอบไหมครับชอบบอกสนสนสนได้ออกคลิปด้วยนะแม่
ชอบเหรอคะ เราไม่รู้ไงพี่พอวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นยูทูบเบอร์ยังไงอะลูก ปลาตาย ปลาตายเหรอคะปลานอกน้ำไงลูกปลานอกน้ำ
ปลากินได้ไหมปลา
ปลากินได้ค่ะแต่ว่าตายแบบนี้กินไม่ได้ค่ะ
เราจับดูมันเป็น
เหม็นละมั้งเขาอืดขึ้นมาเราก็กินไม่ได้แล้วไง ใช่
หนูปลาอยู่ตรงนั้น
ปลาลอยไปนู่นเห็นไหมปลาตายลอยไปนู่นแล้วค่ะ เห็นไหมคะ
ฮะ
หัวฟูเลย
มาม่าเธอทำไมปลาตาย
เพราะว่าปลาเขาน็อกน้ำหรือไม่ก็ปลาติดอวนแล้วเขาก็ลอยขึ้นมาเสียชีวิตค่ะ
หมอ
คะ
ปลาปลาไม่ตายปลาว่ายน้ำ
ตรงไหนอะลูก ตายอยู่ตรงไหนว่ายน้ำอะ
Il est mort.
ตายแล้วมันอืดแล้วลูกอืดแล้วมันว่ายน้ำไม่ได้ค่ะ
Die, ลูก die.
เดี๋ยวมามาแกะให้ อยากกินตั้งแต่ตั้งแต่อยุธยาลากยาวมาถึงปากเกร็ด
เอาสีแดงพี่มาเอาสีแดง
ไม่
Non, mais la pâte, tu veux laquelle?
แผ่นอะแผ่นนะลูก
ต้องห่ออันเนี้ยลูกเอาสีอะไรคะ
Non, j'ai ouvert là. Mais ça, tu dois mettre là-dedans. Comme une crêpe.
เขาต้องใส่ข้างในค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องสน
วัดพระแก้วมรกตค่ะ
เราอยู่กันที่ วัดพระแก้วมรกตนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของสองแสบอีกแล้วค่ะที่ได้มาวัดพระแก้วเนาะ ส่วนแม่ก็น่าจะมาตอนเด็กๆแต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ด้านในของวัดพระแก้วแล้วคุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีลูกสวัสดี
คุณยายเป็นคุณยายของน้องต้นสนนะคะ
จ้าจ้าลูก
เมื่อกี้เข้าวัดพระแก้วนะคะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามถ่ายวิดีโอด้านในแม่ก็เลยไม่สามารถเก็บบรรยากาศโดยรอบมาให้ทุกคนได้ดูแต่เก็บเป็นรูปภาพเล็กๆน้อยๆนะคะ ตอนนี้คุณแม่คะเราจะไปที่
เอ่อเดี๋ยวเรามีที่วัดอรุณตลาดน้ำตลิ่งชัน
จะไปต่อที่วัดอรุณค่ะ
นะคะแล้วก็เลี้ยงปลา
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปส่งเรานะคะเอ่อย่อยๆที่เราต้องการซึ่งซึ่งหม่าม้าเองก็ไม่เคยผ่านเส้นนี้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูว่าที่ไหนบ้าง
อ่า โอเคค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะลงเรือ แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
พี่มานี่พี่มานี่
คุณแม่คุณแม่ลงก่อนหนูก็ได้ค่ะ
โทษนะครับพี่ เหยียบกลับเลยนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แม่นั่งนี่ครับผม
มาม่าคุณลุงบอกต้องนั่งตรงนี้
อ่ะต้องนั่งตรงนู้นเหรอคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
Let's go.
Let's go.
ท่าเรือวังหลังค่ะย้อนอดีตวันวาน เคยมาแบบเดิน ตรงเนี้ยตั้งแต่สมัยแบบปิดเทอมมห้ามหกนะ T'as vu le chien là au revoir? T'as vu le chien? ค่ะ T'as vu la maison là? อันนี้คือคลองบางกอกน้อยคลองบางกอกน้อยค่ะโอ้ยชอบเรือ
Restaurant boat.
โอ้ย
Or helping boat.
Restaurant boat ตอนนี้เรากำลัง นั่งเรือผ่าน คลองบางกอกน้อยนะคะ ยายชอบไหมคะ ชอบ นี่คือตลาดโหปิดหมดเลยค่ะ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดไหมคะคุณแม่
วันหยุดปกติขายค่ะ
อ๋อ
ขาย
ค่ะ
บางทีก็จะเลิกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นทานข้าวที่ท่านี้ก่อนนะคะทุกคน
แม่คะเท่าไหร่
ข้าวก๋วยเตี๋ยวสองชามเจ็ดสิบบาทค่ะพี่
เจ็ดสิบบาท
C'était pas gâteau, c'était pas gâteau.
On met ça là.
C'était viens nous chercher.
Ah non.
C'était une fille.
C'est une fille.
ไปเลยค่ะ
C'était une fille.
C'est qui c'est qui une fille?
Celle qui conduit le bateau.
Ah, pourquoi tu sais?
Elle a dit. Une fille est venue nous chercher, c'est pas un garçon.
Ah.
Papa, papa, s'il y a un garçon qui nous cherche, s'il n'y a pas les pas, il va on va faire gamin, et s'il y a des pas manger pour les boissons, s'il y a un garçon qui vient.
Ah, c'est un garçon qui vient, il n'y a plus à manger pour les poissons.
Pourquoi?
Bah, c'est plus le même bateau.
Hein?
He said if the boy comes and not the, not the boat, so not have the food fish.
อ่าฮะ
She worried the food fish a lot.
อ่าอัญญาเขาเป็นห่วงอาหารปลาค่ะ เขาบอกว่าอ๋อเขาจำได้ว่าพี่เป็นผู้หญิงพี่ที่ขับเรือเนี่ยเป็นผู้หญิง ถ้าพี่ผู้ชายมาเนี่ย จะไม่มีอาหารปลาอยู่ข้างในเรือ เพราะเราเอาอาหารปลาไว้ข้างในเรือ เพราะฉะนั้นน้องอัญญาดาเขาก็เลยจำได้ว่า พี่ผู้หญิงเป็นคนขับเรือ
ทำไมเราไม่ไปแล้ว
เราไปเร็วไม่ได้อันตรายค่ะ เราก็อยากจะซิ่งอยู่
ใหญ่นะครับใหญ่เลย
อันใหญ่ๆอันใหญ่
อัญญาอัญญาโยนใหญ่ๆลูกโยนใหญ่ๆปลาเขาจะได้
Vas-y, vas-y, jette les
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหไปเร็ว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 
โลกตัวใหญ่จะได้โชว์
Oh, ça c'est trop gros.
โอ้โห
เฮ้ยพอเลย
เอาเลยลูก
Ouais, tiens, je te donne. Tiens, jette. On met là comme ça et tu jettes. Vas-y.
โยนแรงๆลูก
Il est pigeon alors, on donne rien aux pigeons.
พี่ชอบอีนอนปะ
เยอะมาก
โอ้เด็กๆตื่นเต้นมากค่ะ
นี่ต้องโยนหน้าหน้านี่มันถึงจะมาหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เออ
Emma, attention, hein.
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงปิวลูกเอมม่าเอมม่าจับมัดถุงรวมกันลูก
Oh.
เราออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วนะคะ วัดพระแก้วอยู่ฝั่งนู้นค่ะ สวยมาก ยายเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยลูกไปได้อยู่
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอรุณนะคะ วัดอรุณวรารามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคเสน่ห์กรุงเทพมหานครมรดกวัฒนธรรมงามล้ำวัดอรุณนะคะ นี่คือวัดอรุณของเราค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน พระปรางที่วัดอรุณนะคะ เราไม่สามารถขึ้นไปบนด้านบนได้เพราะว่ามีเด็กๆด้วย เด็กๆแบบเหนื่อยนิดนึงค่ะ โอ้ยิ่งใหญ่มาก C'est le carrelage depuis Chinois, il a il vient avec le bateau, il prend tout le carrelage et puis ils s'en fait euh,
Elle a dit j'étais un éléphant.
วัดอรุณ เรายังไม่ได้เดินศึกษาเลยนะคะ
Comme les éléphants,
เพราะว่าแสบไม่ไหวค่ะ แสบงอแง ต้องให้ป๊าป๊าแบกนะคะ ใช่ไหมคะอัญญา แสบยังเล็กที่จะมาวัดเนาะแสบความอดทนไม่ไม่พอค่ะ
Maman,
พี่เอมมานี่นำหน้าไปเลยกับพี่ต้นสนนะคะ สนุกมากค่ะวันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณ
Laisse en bas.
คุณแม่ติ๋มมาก ๆนะคะ ที่เมตตาพามาเที่ยวมา
Non, non.
มาดูหลาย ๆ อย่าง มาดูวัดมาดูตลาดน้ำเอ่ยอะไรเอ่ยถ้าสองแสบโตกว่านี้อาจจะพามาอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เขายังเล็กที่จะที่จะอดทนอ่ะเนาะเราก็เลยแบบไปได้แบบทางนู้นแบบทางนี้อย่างเงี้ยค่ะคุณสนก็เหนื่อย ร้อนใช่ไหมครับ ร้อน
เนี่ยไปละ
Ouais, t'as mal au dos.